อาชื่อบล็อกโผล่มาอีกแล้วโอ้ยโผล่มาเรื่อยๆเลย โอ้ยมีเสียงบล็อกโผล่มาด้วยโอ้ยโอ้ยล่วงด่านที่สองมันก็รู้สึกสบายสบายอ้ายไม่น่าพูดเลยโอ้โหล่วงเปิดเสียงเพื่อความเร้าใจมาพึ่งโอ้ยตัวเบ้อเลยอ่ะสวัสดีทุกคนวันนี้พี่เฟี้ยวจะมาเล่นปลากลัวใน map รังผึ้ง ไม่รู้ว่าพี่เฟี้ยวจะสามารถออกจากรังผึ้งใหญ่ๆได้หรือเปล่าบอกเลยว่าทุกคนต้องมาเชียร์กัน เอาล่ะวันนี้เราจะทำการออกจากรังผึ้งให้ได้ก่อนอื่นเราต้องกระโดดตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้เป็นบ่อลาวาด้วยสินะมันอันตรายมากๆเฮ้ยเฮ้ยกระโดดมาชุบโอเคปึ๊บมาแล้วกระโดดตรงนี้เออ ข้างหน้ามีอะไรโอ้ยมีที่ save ด้วย save ก่อนละกันนะ ทำการ save ว้าวเครื่อง save ว้าวอุ้ยตัวอะไรอ่ะ หุย ผึ้งตัวเอกเลยอ่ะอุ้ยเราติดอยู่ในรังผึ้งจริงนะเนี่ยอยากรู้ว่าเป็นยังไงอยากรู้ก็ดูเลยนี่ไงอ่ะเอา โดดไม่ได้อ่าช่วยปล่อยฉันออกไปเจ้ารังผึ้งโอ้ ออกไม่ได้อ่ะทุกคนแต่เอาง่ายๆว่าเราตอนเนี้ยเราติดอยู่ในรังผึ้งไงทุกคน อ่าเอาล่ะเราทำการปากัวกันต่อเลย นี่ด่านนี้ด่านแรกใช่ไหมโหนี่คือด่านแรกเองเหรอเนี่ยชึบ แล้วก็กระโดดอีกชึบชึบชึบนี่ไงผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วด่านแรกบอกเลยว่าหมูหมูสบายมากๆเลยอ่ะนี่ไงด่านที่สองเฮ้ยเฮ้ยบล็อกมาเฮ้ยชึบ ชึบบล็อกโผล่มาอีกแล้วโอ้ยโผล่มาเรื่อยๆเลย โอ้ยมีเสียงบล็อกโผล่มาด้วยโอ้ยโอ้ยล่วงโอ้ยช่วยด้วยว้า
เธอมาหลอกให้รักแล้วเธอก็ไป
ชึบแล้วก็ชึบ ชึบทางไหนทางนี้ชึบทางไหนอีกอะ ทางนี้ปะโอเคทางนี้ทางนี้นี่ไงด่านที่สอบมันก็รู้สึกสบายสบายอ้ายไม่น่าพูดเลยโอ้โหล่วงเลยโอ้ย ไม่น่าพูดเลยเอาใหม่นี่ไงนี่ไงนี่แล้วก็ชืบ อะชืบอ้า
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
นี่เออผ่านแล้วไง ไป แล้วก็ซึบนี่ไงผ่านจนได้โอ้ด่านที่สองก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ขอ save ก่อนละกันทุกคนดูดิเห็นไหมเราอยู่ในรังผึ้งจริงๆนะเนี่ยดูดิรังผึ้งอันแบะเอิกเลยอ่ะ อยากอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูโอ้ ว้าวรังผึ้งอ่ะ ช่วยด้วย อ๋ออ๋ออ๋อมีบล็อกขึ้นมาโอเคโอเคโอเคบล็อกมาแล้ว โอเคมาแล้วเอาชึบ มายังมายังมาแล้ว easy easy save ได้ ระวังหนามผึ้ง อะไรคือระวังหนามผึ้งอ่ะ ไม่รู้อ่ะเรากระโดดไปก่อนแล้วกันทุกคนชึบชึบโอ้ยมีหนามเออจริงด้วยมีหนามโอ้ยมีหนามยิงไงมีหนามยิงระวังระวังทุกคนโอ้ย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 รีบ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  โอเคโอเค save point ด่านที่สี่แล้วทุกคนโอ้มันขยับเรื่อยๆเลยทุกคนเอาดิเอาชึบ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 เอาดิเอาชึบชึบเป็นไงเป็นไงเป็นไงลีลาโชว์ step เอาชึบชึบโยกโยกเอวใส่สะโพกเป็นไงล่ะ save point นี่อันนี้คือด่านที่ห้าเหรอโอ้ยด่านที่ห้าระวังหนามผึ้งใช่ไหมไม่กลัวหรอกเพราะว่าอยู่กับพี่เฟี้ยวอะไรมันก็ง่ายไปหมดเลย นี่ไงทุกคนเป็นไงล่ะบอกแล้วอุ้ยอุ้ยระวังด่านที่หก โอเค save save point โอเค save ละโอเคระวังด่านที่หกเอาชึบชึบอ้ายบา
ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว
ไปทางนี้ ทางนี้โอเคแล้วก็สามสองหนึ่งไปเลยโอ้โห checkpoint ด่านที่เจ็ด อะไรอ่ะ มีหอกหินเอาไว้ทำอะไรหอกหินอ่ะอ๋อเอาไว้ปาใส่เจ้านี่สินะอืมมาทำการปา นี่ไง ใช่ปะปาพึ่งปะนี่ไง นี่ไง นี่แน่เออตายสักที โอ้ยมีปุ่มออกมาแล้วทุกคน ปุ่มปุ่มปุ่มโอเคเราได้สวิตช์มาแล้วทุกคน ปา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 เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้เพราะเราติดอยู่ในรังผึ้งโอ้ยเราจะออกได้ไหมเนี่ย นี่ไงทางนี้เอาเชิบทางนี้เอาเชิบเชิบเชิบ เฮ้ยแล้วก็ทำการวางสวิตช์ไฟเรียบร้อย แล้วไปไหนต่อ ไปทางนี้เหรอโอเค เดี๋ยวนะโอ้ยดูดิ เนียนมากเลยมองไม่เห็นเลยตอนแรกอะหาบล็อกไม่เจอเห็นไหมทุกคนหายไปเลยอะเห็นปะ ไม่เห็นเลยบล็อกโห เชิบเชิบโอ้ยตาลายเอ้ยมาละ โอ้โอเคผ่านอ้าวไม่มีที่ save point เหรอ งั้นเราก็อย่าพลาดแล้วกันทุกคนระวังระวังด่านที่แปดไม่มีที่จุด save ด้วย ระวังพลาดหาสวิตช์ใต้น้ำหรอ งั้นเรา save ก่อนแล้วกันนะ save หาสวิตช์ใต้น้ำเอาล่ะ บุบบุบบุบดำน้ำกันทุกคนหาสวิตช์ก่อนไม่มีอู้อู้ปุ๊บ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 เฮ้ยอยู่นี่เปล่า มีเจอแล้วเจอสวิตช์แล้วเจอสวิตช์แล้วว่ายไปเลยอู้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 อ่า โอ้ยโอ้ยเกือบจมน้ำตายโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ย่อยเลยแล้วเนี่ย แล้วก็ต้องไปไหนต่อล่ะโอ้ยเขาออกเขาออกโอ้โหโอ้โหจะจมน้ำเฮ้ยนี่ไง วางไปแล้วโอเค save point ด่านที่เก้าหุยเราจะออกจากรังผึ้งได้ไหมระวังลูกไฟลวกโอ้ยโอ้ยเต็มไปหมดโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหทุกคนระวังโอ้ยจะหลบหลบหลบอ่ะอ่ะอ่ะโอ้โหจิ้วจิ้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหน่ากลัวไปกันดีกว่า save point นี่ด่านอะไรอีกอะ เขาวงกตเหรอเขาวงกตต้องเจอท่าทิกนี้เจอฉันจะเดินไปแบบเนียนๆบอกแล้วว่า มีที่เกมไหนฉันก็เก่งไปหมดเลยนี่นี่นี่เนี่ยง่ายมากๆเป็นไงเทคนิคไง นี่คือเทคนิคของพี่ นี่ไงผ่านไปแล้ว save point วันนี้น้ำผึ้งเหรอ โอ้ยน้ำผึ้ง โอ้ยตอนนี้เราอยู่รังผึ้งไงระวังทุกคนระวังชึบชึบอ้ายลวกแหละ ไม่ไหวแล้วนะทำการกินไก่เพิ่มพลังของพิเศษจากโดราเอมอง ไป เริ่มกันเอาชึบอ้าว เอาชึบแล้วง่ายต่อ ลงไปข้างล่าง ลงไปเลยเออบึ๊บบุ๋ม save ไปมีที่ save โอ้ยอยู่ไหนทันไม่มีระวังอะไรอ่ะด่านที่สิบสอง ชึบระวังอย่าลงน้ำแล้วกันนะทุกคนแถวน้ำมีพิษ ชึบโอเคทางทางนี้แหละเออ save point โอ้ยเราจะออกจากรังผึ้งได้แล้วทุกคน อีกนิดเดียวด่านที่สิบสามอุ้ยดันวัว ดันวัวอะไรคือดันวัวอะไร เราทำไมต้องดันเราทำไมเราต้องดันวัว อ๋อดันวัวเหรอ ไปเลยเจ้าวัว ไปไปไปเข้าไปเออผ่านแล้วอ่ะ เฮ้ย อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้ออ่ะไปแล้วเฮ้บ เฮ้บนี่ไงผ่านดันต่อดันต่อเฮ้บ เฮ้บผ่านแล้วเอา เอาตรงนี้แหละไปไปผ่านแล้ว save point ด่านที่สิบสี่ ชึบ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 นี่ผ่าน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 เป็นง่ายง่ายไปทีเดียวเลยโอ้ง่ายมากโอเค ด่านวัว นี่คือด่านที่อะไร หูยหนามเต็มไปหมดเลยทุกคนด่านที่สิบห้า ระวังหนามนะ โอ้ยมีพิตันโอ้โห ไม่ไหวแล้วกินไก่เพิ่มพลัง special attack อ่ะอ่ะร้อนร้อนอ่ะอ่ะ
ความพยายามไม่เคยมีความหมาย
จะผ่านแล้วจะผ่านแล้วทุกคนจะผ่านแล้วจะผ่านแล้วจะผ่านแล้ว ผ่านแล้วโอ้เกือบตายโอเค save เลย โอ้ยอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่า ให้ฉันหาสวิตช์นั่นไงว่าแล้ว โอ้ยชาตินี้มีอะไรแปลกๆด้วย กดแล้ว แล้วไงต่อ ประตูเปิดไหมอ่ะ อ่าประตูเปิดแล้วทุกคนโอ้ยเอาวะ ผ่านแล้วง่ายจริงๆเลย ด่านที่สิบเจ็ดแล้วทุกคน ด่านอะไรอ่ะ ด่านไต่ กระโดดตามต้นไม้เหรอ โอ้แบบนี้ของกล้วยกล้วย ทางนี้โอเคแล้วก็ไปโอเคผ่านแล้ว โอเค save point ด่านที่สิบแปดด่านอะไรมีไก่ด้วยโอ้ยไก่หลายสีมีสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองเหรอหาสวิกอีกแล้วเหรออ๋อโอ้ยมีควายผิดมีควายผิดเอออีกทางนี้เอ้ยมีอะไรแปลกๆนี่ไงเปิดแล้วโอเคโอ้ยว่ะระวังนี่ว้าโอ้ยมันมากับฉันโอ้ยมาตามฉันมา โอเคด่านที่สิบเก้าด่านเห็ด อะไรไม่รู้ แต่ว่ามันไม่ได้ค้ามือกับฉันต้องหาปุ่มอีกแล้วเหรอ โอ้โห มีจริงเหรอเอ้ยนี่ไงมีจริงด้วยมาแล้ว โอเคเราได้ปุ่มแล้วทุกคนเราเราก็แค่ไปกระโดดปลากลัวก็แค่นั้นโอ้ยง่ายง่ายกระโดดไปเออเอาว่ะ วางปุ่มด่านที่ยี่สิบด่านสุดท้ายยอ ด่านที่ยี่สิบเป็นด่านอะไรกันนะ มี save อะ save ก่อนแล้วกันนะ save ก่อนโอ้ยมีปุงมีปืนด้วยกำจัดผึ้งเหรอ หยิบปืนมาได้ปืนมาแล้วทุกคนเรามีปืนนี้แล้วก็ดาบมา เปิดเสียงเพื่อความเร้าใจมาผึ้งอุ้ยตัวเบ้อเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ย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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงยิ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 งโอ้ยผึ้งเล็กโอ้ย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 บอลผึ้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไง เออ เพราะมันโหดจังอ่ะ มีปืนใหญ่ไหม ไม่มีเฮ้ยต้องมีปืนพกผึ้งแอบยิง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 มันยิงยิง ยิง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 เออ โอ้ยโหดจังอ่ะ นี่ไงยิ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 ง ยิงยิงไอ้ น้อยแน่ นี่ไงนี่ไงนี่แน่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 เออ อ๋อ ไอ้ไอ้พึ่งเจ้าพึ่งเจ้าพึ่งนี่ไงตายแล้วเธอฉันจะเดียวจะไปจากที่นี่ เออ จะสู้มันยังไงดีเนี่ย อืมมันต้องมีแผนค่อยๆยิง ยิง ยิ ยิงยิงยิงค่อยค่อยค่อยๆยิง ยิงยิง แล้วก็ยิงเฮ้ยยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่ามาอย่ามากัดโอ้โหเจ็บเจ็บแค่ลูกมันกลับมาแล้วโอ้โหจะตายอยู่แล้วเนี่ยทำไมอะยิงยิงยิงที่หางยิงยิงที่ตูดยิงตูดนี่ไงยิงที่หางมันนี่ไงนี่ ยิงที่หนาม โอ้ยตายแล้วเหรอยังไม่ตาย ยิง เจ๊แก โอ้ยโอ้ยนี่เป็นพญาพญาผึ้ง พญาผึ้งยิงยิงยิงโอ้ยมันเอาลูกมาเต็มเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ยระวังโอ้ยโอ้ย มันอาจจะตาย พญาผึ้ง อ้าวตายแล้วเหรออ่ะ
ไม่เหลืออะไรเลย
อ้าว หายไปไหน โอ้ยังไม่ตาย นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง หนีหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยโหแรงมากเลยมันไม่มีเอาชุดเกราะเหรอ ผมไม่มี ชุดเกราะแค่นี้จะทำอะไรได้ปะเนี่ย นะยิงอ่ะ นี่ยิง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 จะตายแล้วตายตายแล้วยิงไป โหวาร์ปได้ ไม่ไม่มีเลือดให้เห็นนะชึบชึบยิง อ้อยอ้อยเออตาย นะเพิ่มเพิ่มไหนพลังชีวิต ไม่มีขึ้น เออขึ้นละ โอ้ยมีแต่ผึ้งโอ้ยผึ้งเต็มหมดเลยโอ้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  โอเค ยิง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  ยิงยิง ใช้ดาบตี ดาบตี นี่ตี เอาไปไปกันต่อหนีหนี หนีกำจัดบอสผึ้งแล้วก็จัดยังไงล่ะมันถึกอย่างนี้อ่ะ ว้า โอ้ยสู้มันยังไงได้เนี่ยนี่ไงนี่แน่นี่แน่ตายสักทีอืออือ โอ้ยระวัง ดิตายซะตายซะโอ้ย โอ้ย โอ้ยสู้มันไม่ได้เลยโอ้ยมันตัวมันเริ่มแต่มาแล้ว ว้าตีเรา นี่ไงเจ้าผึ้งบ้ายอมแล้วเถอะ ว้า ไหวๆแล้วนะโอ้ยหยิบปืนไม่ได้มีแค่อาวุธแค่นี้ เรา ชักแม็ก ยิง ยิงระยะไกลยิงยิงนี่แน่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  นี่แน่นี่แน่ เออ นี่ไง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 จัดการลูกเลยจัดการลูก นี่ไงนี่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  ลูกอยู่ไหน ลูกอยู่ไหน จับ กำจัดผึ้งกำจัดผึ้งไหน ผึ้งอยู่ไหนเอาเอาผึ้งมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราต้องฆ่าผึ้งให้ตายทุกคน ผึ้งผึ้งผึ้ง ไหนเอามา เอาเอาลูกของแกมาให้ฉัน โอ้ยมาใช้พลังอ๋อ ล็อกขา นี่ไงมาแล้วมาแล้วตี ตี ตีตี อ้าวหาย ว้ายไม่ไหวแล้วนะโอ้ยโอ้ยหนีก็ได้ทุกคนหนีไปทางอื่นกันดีกว่าโอ้ยถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้ฉันขอขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยผึ้งแม่งตัวเบ้อเร่อเลยใครจะสู้ได้วะเนี่ยไปแล้ว